คุณคิดว่ามือถือที่ใช้น้ำระบายความร้อนเป็นไปได้จริงไหม นี่คือคำถามที่ RedMagic 11 Pro มาให้คำตอบอย่างน่าทึ่ง ใครที่ติดตามข่าวเทคโนโลยีอย่างใกล้ชิด อาจจะรู้จัก RedMagic 11 Pro ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนสำหรับการเล่นเกมที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีนในชื่อ RedMagic 11 Pro เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและไม่นานมานี้ก็ได้เปิดตัวในระดับโลกแล้วครั้งนี้นักชำแหละเครื่องอย่าง JerryRigEverything ได้นำมาลงมือแกะเครื่อง RedMagic 11 Pro ให้เราได้ชมกันอย่างละเอียดเพื่อเปิดเผยว่าภายในมีอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ แน่นอนว่า JerryRigEverything ไม่ได้แค่แกะเครื่องเท่านั้น แต่ยังทดสอบความทนทานของ RedMagic 11 Pro อีกด้วย ซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่ผิดหวังเลยทีเดียวหน้าจอของมันสามารถรับไฟได้ประมาณ 20 วินาทีก่อนที่จะปรากฏรอยขาว แต่ก็สามารถกลับมาสมบูรณ์ได้ในเวลาไม่นานนอกจากนี้หน้าจอยังผ่านทดสอบการขีดข่วนที่ระดับ 6 ตามมาตราความแข็งโม และมีร่องลึกที่ระดับ 7 ตามที่คาดหวังขณะที่ด้านข้างของตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียม ซึ่งก็ผ่านการทดสอบการเครื่องได้อย่างสบายๆแต่สิ่งที่ทำให้ RedMagic 11 Pro โดดเด่นจริงๆ คือระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว Liquid Cooling ที่เรียกว่า AquaCore Cooling System ซึ่งเป็นครั้งแรกในโลกที่มือถือใช้ระบบนี้หากคุณสงสัยว่ามันทำงานอย่างไรเรามีคำตอบให้คุณทันที ด้านหลังของ RedMagic 11 Pro จะมีห่วงน้ำวนอยู่ด้านหลังตัวเครื่องพร้อมกับไมโครปั๊มเพียโซอิเล็กทริก Piezoelectric ที่ทำหน้าที่ในการทำให้ของเหลวภายในไหลเวียนไปรอบๆ เพื่อระบายความร้อนอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังมีวงแหวนยางสีแดงอยู่ตามพอร์ตทั้งหมด ซึ่งช่วยให้อุปกรณ์นี้กันน้ำได้ตามมาตรฐาน IPX8 อีกด้วย แล้วคุณรู้ไหมว่าท่อระบายความร้อนนี้ยังครอบคลุมไปถึงชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite Gen 5 และ 3D Vapor Chamber อีกด้วย สิ่งที่น่าสนใจคือมีเพียงปลายของห่วงระบายความร้อนเท่านั้นที่สัมผัสกับท่อโลหะเพื่อนำความร้อนออกจากชิป ซึ่งเป็นการออกแบบที่น่าทึ่งและน่าสนใจมากๆ แต่คุณคิดว่าระบบนี้จะทำงานได้ดีจริง ๆ หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพียงการตลาดที่น่าประทับใจ เราขอเชิญชวนให้คุณมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในส่วนของความคิดเห็นล่างๆ เพราะเราอยากจะฟังความคิดเห็นของคุณอย่างจริง ๆ ที่มา Notebook Check https://www.notebookcheck.net/remg-11-pro-teardown-here-s-how-the-world-s-first-water-cool-smartphone-s-intels-look.1155074.0.html JerryRigEverything YouTube https://www.youtube.com/watch?v=82609 jnt เท่ากับ 495s.